เคสนี้ ลูกค้าแจ้งมาว่าไม่ได้อยู่บ้านนะครับไม่มีคนอยู่บ้านแต่ว่าค่าน้ำเสียค่าน้ำ เรามาดูมิเตอร์หมุน หมุนประมาณนี้ครับ คือจากมิเตอร์ไปแทงรั่วครับ ต้องใช้สายยางต่อก๊อกนะครับ เพื่อที่จะดูรอยรั่วครับ รอยรั่วอยู่จุดนี้ เดี๋ยวเรามาลองเจาะดู จุดรั่วนะครับ กูรั่วเยอะนะเนี่ย มันอยู่หลังชักท่อชักโครกอะ นี่จุดรั่วนะครับ ต่อใหม่